Rising up to the sky. I own the night.
ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ ทำให้รถนะครับผม ในเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ ทำให้มันวิ่งเกิน 90 นะครับผม ถ้าเราเข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะครับผมเกมนี้มันจะกำหนดให้เราวิ่งได้แค่ 90 ไม่เกิน 90 นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ ทำให้มันวิ่งเกิน 90 นะครับผม ก่อนอื่นเลย เราก็ เข้ามาที่เมนูของมันนะครับ กด ESC นะครับ เพื่อเข้าออกและมาที่เมนูครับผม กด ESC แล้วก็ ไปที่รูปเฟืองนะครับผมมาที่รูปพวงมาลัยกับคีย์บอร์ดคำว่า Gameplay ครับผม กดเข้าไป เราจะเห็นคำหนึ่งครับที่เขียนว่า Truck Speed นะครับผม ตอนแรกมันจะติ๊กอยู่อย่างนี้นะครับผม ให้เราติ๊กออกนะครับ ติ๊กมันออกไปเลย และแค่นี้นะครับผม แล้วก็กดกากบาทออก แล้วก็ เข้าไปเล่นเกมได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันว่ามันจะวิ่งได้จริงไหม 90 ไปทางไหนวะเนี่ย ชิบหายหลงทาง ทางนี้จังหาก เดี๋ยวเรามา test กันครับ จะ โอเค สังเกตที่ เข็มไมล์นะครับผม หรือว่าเห็น แผนที่นะครับ ที่ว่าอยู่ ล่างขวามือนะครับผม มันจะมีเลข0ที่ว่าวิ่งอยู่นะครับ เลข1 2 3ที่ว่ามันเขียนว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ดูตรงนั้นสังเกตตรงนั้นนะครับว่า มันวิ่งเท่าไหร่ หรือสังเกตที่เข็มไมล์ก็ได้ครับ ตรงนี้ครับเข็มไมล์กำลังขึ้นนะครับตอนนี้ หรือว่าสังเกตดูที่ตรงแผนที่ด้านขวามือก็ได้ครับ มันจะมีตัวเลขวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ 59 นะครับผม เดี๋ยวเราไปทางตรง เดี๋ยวเราจะไปเทสกันนะครับว่ามันวิ่งได้ 90 ไหม ดูซ้าย เอ้ย โอ้โห ไป มาเทสกันครับ โอเค 40 แล้วครับผม 60 แล้วนะครับ ขึ้นมา70แล้วครับ มา80แล้วนะครับผม 90แล้วครับ91แล้ว 100แล้วครับผม ตอนนี้วิ่ง100 103 104 105 106แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันวิ่งเกิน90นะครับผม ถ้าเราติ๊กไปติ๊กตรงที่ว่า truck speed ออกนะครับ ถ้ามันติ๊กอยู่มันจะวิ่ง ได้แค่90นะครับผม เราก็ต้องติ๊กมันออกนะครับ 120แล้วครับผม130แล้ว โอ้โห เร็วโคตรๆ100 100 140 140แล้วครับผม เร็วโคตรครับ โอ้โห แซง โอ้ย143ผมไม่กล้าขับเร็วแล้วอุ้ย โอ้ย144ผมกลัวมันแบบพลิกนะครับ ทางโค้งเนี่ยพลิก ผ่อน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  เข้าโค้ง120ครับผม โอ้โห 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 เดี๋ยวผมจะ ขอตัดคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยวแวะปั๊มน้ำมันข้างหน้า แล้วตัดคลิปกัน แล้วก็ไปทำนะครับ ลองทำดู มันวิ่งเกิน90เนี่ย เลี้ยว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  เข้าปั๊ม แป๊บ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  โอ้โห ไวเกิน ชิบหายละ ผมก็จะจอดตรงนี้นะผม ครับผม ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ผมก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ